EP เนี่ยครับผมจะพาไปเจาะลึกกันแบบเข้มข้นเลยนะต้องบอกว่าเป็นวิธีการแก้พอร์ตหรือปรับพอร์ตนะครับจากพอร์ตเราที่ติดลบแดงๆเนี่ยจะทำยังไงให้กลับมาเขียวสดใสได้ใน 1 ปี ซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ผมใช้กับพี่ๆใน ICB Plus ทุกคนเลยนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะมีขั้นตอนวิธีการแก้พอร์ตอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำการตัดเนื้อร้ายทิ้งก่อนนะครับนั่นหมายความว่าต้องกลับมาดูหุ้นในพอร์ตนะครับว่าปัจจุบันนะหุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งวิธีการดูเกณฑ์ง่ายๆในการตัดเนื้อร้ายนะครับเนื้อร้ายเนี่ยจะมีอยู่2ประเภท 1 คือถ้ามันเป็นหุ้นที่แบบงบการเงินเน่าเลยนะหนี้สินมหาศาลขาดทุนติดต่อกัน 5 ปีติด book value ลดลงเรื่อยๆมูลค่าทางบัญชีร่วงลงตลอดนะครับไม่จ่ายปันผลนะครับทุกอย่างติดลบหมดนะพูดง่ายๆดูเปิดดูงบการเงินปั๊บโอ้ไม่น่าถือต่ออีกต่อไปแล้วอะไรแบบนี้นะถ้าเข้าข่ายกรณีนี้เมื่อไหร่นะครับขายทิ้งทุกกรณีครับไม่ว่ากราฟมันจะอยู่ต่ำหรืออยู่สูงอย่าไปลุ้นมันครับ เพราะส่วนใหญ่หุ้นเหล่านี้สุดท้ายแล้วก็จะถูก suspend นะครับหรือแขวนไว้หรือบางทีก็ถูกเอาออกจากตลาดไปเลยเพราะฉะนั้นหุ้นเน่าแบบนี้นะครับเราไม่ควรมีอยู่ในพอร์ตนะครับอันนี้เป็นเหมือนเนี่ยที่เรียกง่ายๆนะครับว่าเป็นเหมือนแบบก้อนเนื้อมะเร็งอ่ะที่แบบเป็นก้อนใหญ่แล้วอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเรารีบตัดมันออกไปให้เร็วนะครับทีนี้ยังมีเนื้อร้ายอีกประเภทหนึ่งครับก็คือเนื้อร้ายที่อาจจะแบบค่อยๆเริ่มก่อตัวนะครับอาจจะเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยแต่ค่อยๆก่อตัววันนี้มันยังไม่ใหญ่นะแต่อนาคตถ้าเราไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมมันจะกลายเป็นเนื้อร้ายแบบข้อแรกตะกี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หุ้นเหล่านี้ให้เช็คด้วยกราฟครับนะเราต้องเช็คด้วยกราฟนะครับถ้ากราฟมันอยู่สูงนะไม่ว่าเราจะขาดทุนหรือกำไรอยู่นะครับมันบ่งบอกว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสที่จะแพงหรือว่า over value มากนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากราฟอยู่สูงนะครับไม่ว่าเราจะกำไรหรือขาดทุนอยู่นะครับให้ทำใจในการตัดใจขายมันทิ้งนะถ้ามันกำไรอยู่ก็ตัดใจง่ายถูกไหมถ้ามันขาดทุนอยู่แสดงว่านะครับแสดงว่าจุดที่เราเข้าซื้อเนี่ยสูงกว่าราคาปัจจุบันเยอะไหมครับดอยกว่าเดิมอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นพวกนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นหุ้นที่ดีก็ตามนะครับคือถ้าวันนี้มันอยู่สูงมากๆนะครับแล้วมันร่วงมาหน่อยนึงหรือแบบอะไรแบบนี้นะครับผมก็แนะนำว่าเราควรจะทำการ cut loss หรือขายมันทิ้งอยู่ดีนะครับเพราะถ้าวันนี้เราขาดทุนอยู่ 5% 10% มันยังไม่มากถูกไหมแต่ถ้าเราปล่อยมันไปเรื่อยๆมันอาจจะกลับมาติดลบ 40-50% ไอ้แบบนี้แหละครับเขาเรียกว่าเซลล์มะเร็งมันเริ่มขยายตัวเป็นก้อนเนื้อชิ้นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะทำลายพอร์ตเราในอนาคตได้นะอย่าถือหุ้นที่มันกราฟสูงๆอยู่ในปัจจุบันอยู่เลยนะครับเพราะมันมีโอกาสร่วงสูงมากนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันดับแรกข้อที่1วิธีแก้คือให้ตัดเนื้อร้ายก่อนนะครับตัดเนื้อร้ายปั๊บ ถูกปะเราก็จะได้เงินก้อนหนึ่งออกมาละถูกไหมครับด้วยการตัดเนื้อร้ายแบบหุ้นเน่านะเป็นงบการเงินเน่าหรือกราฟที่อยู่สูงก็ตามนะครับเราจะได้เงินก้อนหนึ่งออกมาแล้วถูกไหมพักไว้ก่อนยังไม่ต้องยุ่งกับเงินก้อนนี้นะครับวิธีการแก้ข้อที่2นะครับก็คือว่าวันนี้หลังจากเราตัดเนื้อร้ายไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีหุ้นที่ดีถูกไหมที่แบบเอ้ยงบดีงบสวยหรูเลยอ่ะแต่วันนี้เป็นไงครับกราฟมันอยู่ต่ำนะหรือราคาปัจจุบันมันอยู่ต่ำกว่ามูลค่ามัน under value อ่ะมันไม่ได้อยู่สูงๆแบบไอ้ข้อที่1ถูกปะมันอยู่ต่ำๆอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะขาดทุนหรือกำไรหุ้นแบบนี้นะครับผมก็แนะนำว่า ให้ถือรอไว้ เพราะหุ้นที่ดีเราสามารถลุ้นให้มันขึ้นได้ถูกปะไม่ว่าวันนี้เราจะเท่าทุนอยู่หรือกำไรอยู่นะครับหุ้นเหล่านี้มันสามารถขึ้นได้เพราะฉะนั้นอย่ารีบไปขายมันทิ้งแต่ถ้าเราขาดทุนอยู่นั่นหมายความว่ากราฟปัจจุบันอยู่ต่ำถูกไหมแต่ราคาเราอยู่ข้างบนน่ะไอ้หุ้นแบบนี้ก็มีโอกาสลุ้นขึ้นไปเท่าทุนเราได้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นก็อย่าขายทิ้งเช่นเดียวกันถ้าเราไปขายทิ้งมันขายทิ้งตรงก้นแล้วนึกออกปะตรงตีนเขาแล้วเพราะฉะนั้นสุดท้ายขายปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาใกล้ทุนเราเราก็จะเสียดายไงมันก็เลยทำให้ เราไปขายตอนก้นไปซื้อตอนแพงแบบเดิมอีกเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ต้องทำแบบนี้นะครับโอเคไหมพอเข้าใจ concept เนาะเพราะฉะนั้นหุ้นที่ดีที่งบการเงินดีแต่วันนี้กราฟมันอยู่ต่ำถือรอให้มันกลับมาแล้วกลับมาปุ๊บเราค่อยขายทิ้งหรือค่อยไปดูมันอีกทีถึงตอนนั้นว่ามันเริ่มแพงหรือยังโอเคไหมครับพอทำแบบนี้ได้นั่นหมายความว่าหุ้นชุดที่2เนี่ยจะเป็นหุ้นที่เราถือรอให้พอร์ตเรามันดันกลับมา โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันโอเคไหมครับทีนี้วิธีการแก้ข้อสุดท้ายครับซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากๆแล้วผมอยากจะเน้นย้ำเพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิดกันก็คือการ balance พอร์ตครับ เราจำเป็นจะต้องทำการ balance พอร์ตอยู่เสมอ balance พอร์ตของผมหมายความว่าถ้าเรามีหุ้น1ตัวตัวหนึ่งไม่ควรเกิน 3% เลย fix เลขนี้ไว้ได้เลยครับมันจะทำให้การลงทุนของเราง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ fix เลขนี้ไว้เลยว่าไม่เกิน 3% นะครับถ้าวันนี้ เรามีหุ้นตัวไหนที่เกิน 3% นะครับเราไม่เข้าข้อ 1 ข้อ 2 นะคือแบบมีมากเกิน 3% แล้ววันนี้อาจจะแบบกำไรอยู่หน่อยนึงนะครับหรือขาดทุนอยู่นิดนึงอ่ะแบบนี้นะครับให้ทำการปรับสัดส่วนลงมาคือพร่องขายออกสมมุติพอร์ต10 ล้านเนี่ย 3% คือประมาณ 300,000 ถูกไหมครับแต่ถ้าเราถือตัวนี้อยู่ล้านหนึ่งนั่นหมายความว่าต้องขายออกประมาณ 700,000 ครับเพื่อให้เหลือยอดประมาณ 300,000 หรือไม่เกิน 3% นะแล้วเอาเงิน 700,000 นั้นไปลงทุนตัวอื่นแทนพอเห็นภาพไหมพอเห็นภาพไหมคือเพื่อปรับสัดส่วนของพอร์ตเราไม่ให้ไปหนักที่หุ้นตัวไหนมากเกินไปเพราะถ้าวันหนึ่งไอ้หุ้นที่เราถือเยอะเกิดมันแจ็คพอตไปไงครับร่วงลงหนักเป็นไงหูไอ้ตัวอื่นที่มันกำไรอ่ะพอร์ตเราตัวนี้ตัวเดียวที่มันเราถือเยอะ 10% 20% ของพอร์ตเนี่ยมันปรับลงมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวอื่นอีก 80% เนี่ยมันฉุดไม่ขึ้นนะครับผมเจอเคสเนี้ยเยอะมากผมบอกเลยว่าเคสเหล่านี้ทำให้พอร์ตกลับมาไม่โตนะครับหุ้นตัวอื่นโตแล้วแต่ตัวนี้มันยังไม่กลับมาก็มีโอเคปะเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจหุ้นนะครับอย่าไปชอบหุ้นตัวไหนมากเกินไปนะครับชอบตัวไหนก็แล้วแต่จะชอบจะรักมันมากแค่ไหนถือมันไม่เกิน 3% ก็พอปัจจุบันตัวผมเองผมก็ไม่มีหุ้นตัวไหนเลยนะที่ถือเกิน 3% นะส่วนใหญ่ถือประมาณสัก2 2กว่า 2.5 ซะด้วยซ้ำนะครับก็คืออยู่แถวๆนี้เลยนะมันไม่เป็นเรื่องที่ผิดนะว่าเราจะถือ 1% ถือ 0.5% ถือ 2% ไม่ผิดครับหรือจะถือมากกว่านั้นก็ไม่ผิดนึกออกไหมแต่ผมแนะนำว่าถ้าอยากให้พอร์ตโตกลับมาได้ดีแล้วเราไม่ต้องเครียดกับการลงทุนถือไม่เกิน 3% แล้วเราจะปลอดภัยนะครับพอเราทำแบบนั้นได้ balance ปรับการ balance พอร์ตได้นั่นหมายความว่าทุกตัวเราจะไม่มีตัวไหนเกิน 3% เลยถูกไหม โอเคปะถ้าเราจะกำไรหรือขาดทุนอยู่ก็ตาม พอเราปรับ 3 ข้อนี้ได้เป็นไงครับ เราจะได้เงินออกมาก้อนหนึ่งเลยถูกปะจากการที่เราขายหุ้นตัดพวกเนื้อร้ายทิ้งนะครับถูกไหมครับได้เงินพวกจากหุ้นเน่ามาจากหุ้นที่อยู่สูงมาถูกไหมครับได้เงินจากการปรับ balance พอร์ตใหม่ก็คือไอ้ตัวที่มีเกิน 3% แล้วเป็นหุ้นดีที่เรากำไรอยู่นิดๆหน่อยๆหรือว่าขาดทุนอยู่นิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับใกล้ต้นทุนเรากราฟมันต่ำนะเราปรับขายออกมาเราจะได้เงินออกมาก้อนหนึ่งเราเอาเงินก้อนนี้ไปลงหุ้นตัวอื่นนะครับให้ไปกระจายลงทุนหุ้นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเดิมที่มีอยู่ในพอร์ตนะคือหลายคนเข้าใจผิดพยายามจะเอาชนะหุ้นตัวเดิมนึกออกปะบางทีเฮ้ยตัวเนี้ยโอ้ขาดทุนอยู่ 10% งั้นไปถัวเพิ่มดีกว่าพอไปถัวเพิ่มปุ๊บเป็นไงครับต้นทุนเราจะได้ดีขึ้นถูกไหมต้นทุนเราจะได้ต่ำลงแล้วหุ้นตัวเนี้ยเราจะได้กลับมากำไรแต่บางทีเราลืมคิดไปครับพอไปถัวเพิ่มเงินเราใส่ไปเพิ่มตอนแรกมี 3% ดีๆนะครับพอไปเติมถัวเพิ่มไหมครับกลายเป็น 5% ถัวเพิ่มอีกยิ่งลงยิ่งถัวกลายเป็นถัวไปถัวมากลายมี 20% ของพอร์ตสุดท้ายหุ้นตัวนี้ไม่กลับมาหายไป 20% พอร์ตเลยนะครับ พอเห็นภาพไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดในมุมเดียวเวลาลงทุนให้มองเป็นภาพรวมของพอร์ตมองเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว กระจายไป นึกออกไหมวางขาไปวางเสาเข็มไปนะครับแล้วมันจะทำให้การลงทุนของเราปลอดภัยสุดท้ายพอร์ตที่เราเคยติดลบจะสามารถกลับมาเขียวสดใสได้ภายใน1ปีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่ว่าติดลบมากติดลบน้อยนะอย่างเคสของคุณป้าผมเองเนี่ยก็ใช้วิธีการนี้ค่อยๆปรับครับในการลงทุนมีเงินสดเข้ามาก็มาลงทุนเพิ่มได้ปันผลมาก็เอามาสะสมเพิ่มถูกปะแต่ว่า ปรับพอร์ตทั้ง3ข้อนี้ให้ดีก่อนพอปรับดีปุ๊บต่อไปมันจะง่ายนะครับซึ่งช่วงแรกมันอาจจะใช้เวลาครับ6เดือน1ปีอาจจะไม่เห็นอะไรมากนะอย่างกรณีของคุณป้าผมเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ2ปีนะครับก็กลับมาจากที่ขาดทุนประมาณ 45% ก็สามารถกลับมา covering loss ทั้งหมดได้นะครับอย่างพี่บางคนเนี่ยขาดทุนไป 20% ปีเดียวก็กลับมาได้นะครับก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าวิธีการนี้เท่านั้นครับถึงจะทำให้พอร์ตเราจากติดลบกลับมาเขียวสดใสได้มันไม่ใช่เกิดจากการที่แบบพนันถูกตัวลงไปถูกตัวแล้วกลับมาปุ้งกลับมาปั้งมันไม่เคยเกิดแบบนั้นนะครับมันต้องค่อยๆปรับครับแล้วให้เวลาพอร์ตมันกลับมาเติบโตถือรอมันนานมากพอหุ้นที่ดีถือรอไปหุ้นไม่ดีตัดเนื้อร้ายทิ้งนะครับแล้วเอาเงินมากระจายตัวหุ้นที่ดีใหม่ที่อยู่ต่ำใหม่แบบนี้ต่างหากครับพอร์ตเราถึงจะกลับมาเขียวสดใสได้แล้วมั่นคงได้ด้วยในระยะยาวนะครับฝากไว้เอาไปปรับใช้กันดูนะครับหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ